สวัสดีค่ะ วันนี้ยายหลานสายกินเราก็จะมาดูว่าเราจะกินอะไรเนี่ย เคยกินไหม ใครเคยกินไหมเนี่ยตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเนี่ยนี่เนาะ เนาะจำได้ ตั้งแต่ยายเป็นเด็กนะนี่สมัยนั้นยังไม่แพงนะคะ อันละเท่าไหร่เอง
อันละส
50 ตังค์หรือบาทแค่นั้นเอง
อันละสลึง
แล้วมีลูกมาแล้วก็ขายอันละบาทนะ แต่ตอนนี้เนี่ย3 อัน 5 บาทแล้วนะ ขึ้นราคาแล้วนะคะ ค่ะ มามามาแกะดูเขาเรียกอะไรเนี่ย มันเป็นอะไร หลานยายหลานมันบอกว่าประทัด เฮ้ยเรามาแกะดูดีกว่าว่ามันคืออะไรเฮ้ยอันนี้
กำลังจะ
นี่ มันเป็นแท่งแบบประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนี่แหละ แต่ว่าปริมาณเขาจะเล็กลงกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ เรามาแกะดูซิว่าข้างในมันเป็นอะไร เรามาแกะดูข้างในมันเป็นอะไร สูงเข้ามาดู เฮ้ยยายจะทำแบบนี้แหละ มันก็คือ บ๊วยแผ่นนี้เอง ยายชอบมากเลย มันจะออกรสชาติเปรี้ยวๆอุ้ยเดี๋ยวนี้มันทำแท่งหนานะ แต่ก่อนบางบาง อันนี้ทำแท่งหนากว่าเดิมเยอะเลย
เอ้านึกว่าเป็นก้อนเป็นแดง
เป็นแผ่นค่ะอุ้ยแต่ก่อนบางกว่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้หนาขึ้นเยอะเลยอ่ะ แต่ก่อนบางๆชิ้นเล็กๆอุ้ยนานมือลอยไปกินแล้วเพราะแม่สอนกินตั้งแต่เล็กๆรสชาติเป็นไง เป็นบ๊วยเป็นบ๊วยนะ
เออก็มันบวย
เป็นบ๊วยแต่คนไม่บ๊วยนะ
คนจะ
อร่อย
เอ้ายายเบิ่งบักหมา
แอร์
อร่อยอร่อยใช่มันหนากว่าเดิมยายแต่ก่อนมันเป็นบางๆนะ
เบิ่ง <laughs> เทียบเทียบเทียบ
แต่ก่อนมันเป็นบางๆนะยายอัดทีละ4-5 ชิ้นเลยเป็นบางๆ
เอ้า
โอ้มันทำหนามากเลยเดี๋ยวนี้
เออ เป็นหนูไหมอ่านเลย
ใส่ชิ้นเดียวไม่โอเคหรอกค่ะต้องเบิ้ลคู่เลยเนี่ยเห็นไหม
มันคืออะไรอ่ะแม่
บ๊วยไง
มันคือ
บ๊วยแผ่น
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรลองมาดูดิ ใครที่เคยกินบ้างเอ่ยดูนะ
ฮอน
ขนมยุค90ไง
ฮอนชนิดแผ่นฮอต
ยายหลานบอกว่าขนมยุค90ค่ะ ใครเกิดทันได้กินแน่นอนอุ้ยก่อนหน้ายายอีกด้วยซ้ำไป
หรือ 80คุณเดี๋ยวบ่นี่
เดี๋ยวยายจะค้นหาขนม นานาชาติ
นะฮะ
ที่แปลก
นี่
นานาชาติอะไรแล้วนานาชนิด
ของหนู ไม่ต้องสองแผ่นหรอก
ๆนานาชนิด
นี่
นาชนิดนานา รูปแบบมาให้กินดูนะคะ รำลึกความหลังสมัยวัยเยาว์ของคุณยาย
วัยเยาว์
<laughs> ไม่ยาว
อันนี้เยาว์วัย
ตอนนี้วัยทอง
<laughs>
<laughs> โอ้ยทองเนี่ยเหรอ
ไว้ชราภาพแล้วตอนนี้ <laughs>
โอ้ยยัง ไม่ยอมแก่นะคะ ไม่ได้หรอก ไม่ยอม อย่าหาพูด
เหมือนอันที่ซื้อมากินนั่นน่ะ
ใช่ไหม อ
อันที่ผมซื้อมากินเป็นกลมๆนั่นน่ะ
ย่าหาพูดว่าแก่
เป็นกลมๆนั่นไหมที่ผมซื้อมากินตอนนั้นคือกันเลยแต่ว่ามันสิมีบักขามซื่อๆ
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยมากอร่อย มาก ใครที่ชอบเคยกินนะคะไปแล้ว
เนี่ยแกะเหมือนกัน
หามากินนะคะคุณยายไปเสาะแสะหามานะคะนี่ ไปร้านขายของชำเก่าๆถึงจะมีให้กินนะคะเนี่ย ต้องเก่าๆนะ
บ้านเราย่างไปเห็นเลย
เก้า
บ้านเราย่างไปเห็นเลย
ไปหาเซเว่นไม่มีนะคะต้องไปร้านชำเก่าๆ
ตอนไหน เคยกินไหม
เคยกินไหม
เคยไหมตาไนตาไนเคยไหมเนี่ยให้ตาไนทดลองดิขนมอยู่แต่ว่าตาไนเคยกินบ่
ระวังขนมเด้อ
เคยกินบ่ ขนมบ๊วยแต่ก่อนนะแม่
ไม่เคยดอกกินได้ไหม
ขนาดแก่กว่าย้อยแล้วเนี่ย
แก่กว่า
ว่าไป
<laughs> ไม่ยอมแก่ยังไม่ยอมแก่จะมาหาว่าแก่นะไม่ยอม
ไปไหนไม่ยอมอีกแล้ว
ไม่ยอมแก่นะ
ไม่นั่งนี่สิแบ่งกันกินดิเด็ดดิ
แบบนี้ต้องใส่แบบโป่งๆเลยค่ะ อร่อยว่ะอร่อยอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวจะไปสอดแสหามาให้กินอีกนะคะ ตามมาไปดู ขนมโบราณ